สวัสดีครับ
เขียว
สวัสดีพี่สาธิตครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เขาครับ
ยิงก็ชอบครับ
เอาเลย
เอาเอาเอาเสา เทียง
ร่วมกันบ่
ร่วมกัน
รวมกัน ได้ยังกิน
จัดไปแล้ว
ได้ยังกิน
ต้มไก่ลาบไก่ครับ
ว้าว ต้มไก่กันนะครับ
มาแน่มาแน่ พี่เล่น พี่เล่น กินข้าวกินข้าว
มีสัก
ครับผมสวัสดีครับ กินของกันครับพี่น้อง นายสาร หนึ่งเขา
ผักกระเดา
บักกระลุม บักกระเรา
กินกับแบบเปล่า
ผมกับลาบไก่
โอ้ แม่นมัน
อืมเนาะ
มันผสมกับลาบไก่มาแม่นบ่ เนี่ยเพียงเขาแม่
มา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  กินกัน
นะ
มาครับมา
ผมมัน
หวานครับ
คาราหวาน
แม่นครับ
อืม
กระเดานี่ข้าวกระเดาหวาน
ผมเสียบ
เมืองมันจะบานน้ำตื่นอยู่
โอ้
ว่า
ที่น้ำตาลนะ
ว่า ดูน้ำตาลไหม
เป็นไง หวานเกินตาลอีก
พักอะไรเนาะ
แม่นปะ หวานจนรับตามัน
เสียบ
หวานจนแหกคอครับ
มันเป็นแหกคอ
พี่หลวงก็ดีอยู่เนาะ เสียบเดียว
ต้มทุกวันดีวะ
ลองดูดิ อือหือ
ต้มทุกวัน ต้มแล้วนอกน้ำเย็นมันจะเหลืองเออจะเป็นสีนี่พี่ก้อง
ด้วยกัน ผมมาก โอ้โหสูตรนะ
อืม ครับ
เป็นไงครับพี่
เดี๋ยวพวกเรา
เนี่ย มัน
ร้านเป็นลมคมเป็นยา
มันเนี่ย มัน
อืม
เต้นจัง
เรื่อง
มันเต้นยัน มันมากินเกี๊ยวหมู
กี่ยังก่อน
เกี๊ยวหมู
มึงไม่ใช่
น่ะ
น่าเจ้า
น่ะมัน
ไปใช้หน้า การซุ้มเนื้อ
น่ะ ลงแดง
เดี๋ยว
บน บนไปก็มันเยอะ
ผมหันทำไมหรอ มันเกลียดกินไปละ ไม่อยากไปซื้อ
หมูหันไฟอ่อนๆมา
เพื่อจะได้กินนอนเฝ้า แต่บ่ายสามเที่ยงคืน
หมูหันเฟ แล้วที่เด็ดเลย คืออะไรก็บริกินน้ำเนาะ ไปกินอยู่ทางนี้ มีคนบริกินอยู่
มาทีหลังยางหักแล้ว
อืม
หนักหลายแล้ว โอ้หัว
Di ibu di di ibu yang senang yo. Eh,
บวกคาบวกคาขั้วเออ เครื่องแก้วเครื่องแก้ว โอ้มีบนบนเป็กเลยนะ
เดี๋ยวมันหลายเดี๋ยวมันหลายยันบ่เบิด
อะไรเนี่ย ข้าจะโดนรับนะ
ถามมาคือมาหมูบ่
เออ
พอใจพอใจ
หมูไม่เว้ย เรื่องมันแล้ว
ปวดเจียววะ เที่ยวเห็นเสียงเนาะ
คือคุยคำไง มับ
มับ
ไอ้สาธิตเรากินอย่างแซ่บเลย
ลงไปอีกอืม หมดเลยทีเดียว ครบ
มันก็หวานเนี่ย หวานผม
หาของผม หาของผมเนาะ
มันลงด้วยกัน
มันเป็นยาป่ะ กินได้เป็นยาป่ะ เอา
ของแข็งๆบนมัน